ยายหนูพาน้องไอติมมาเที่ยวนะคะ พาน้องไอติมมาเที่ยวจ้าเอ๊สวัสดีเพื่อนๆก่อนสวัสดีเพื่อนๆก่อนเร็วเข้า น้องไอติมมาเที่ยวนะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลย ฝากกันไล่ ยายหนูพาน้องไอติมมาเที่ยวนะคะ พาน้องไอติมมาเที่ยวจ้าเอ๊สวัสดีเพื่อนๆก่อนสวัสดีเพื่อนๆก่อนเร็วเข้า น้องไอติมมาเที่ยวนะ สวยงามมากเลยนะคะ เดินชม สวยงามค่ะพี่น้อง สองขอบทางงามมากเลยเพื่อนๆ มาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆมันงามอีหลีเด้พี่น้อง เห็ดได้เห็ดสิเกิดบ่ ไอติม หรือว่าเห็ดอีหยังเกิดบ่ฝนบ่ตกเห็ดสิสิเกิดเนาะพี่น้องเนาะ สองขอบทางงามมากเลยเพื่อนๆ ฝ่าคือไล่เห็ดเนาะเห็ดสิเกิดบ่เนาะ ฝนก็บ่ตกเลยพี่น้อง เขาบอกว่าน้ำเซก็ ลด ยายหนูก็คน ดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆอากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆ อากาศสด ดอกไม้สวยๆครับผม งามๆพี่น้อง ตื่นนั่งดีๆไอติมนั่งดีๆลูก ไอติมนั่งดีๆนั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆเออ นั่งดีๆครับผม งาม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  อย่าฝ่าเบื่อเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่าเบื่อเด้ออย่าฝ่าเบื่อน้องไอติมกับยายหนูเด้อพี่น้องจ้าเราไปเบิ่ง เพื่อน ฝ่าขึ้นไล่ฮะไหนไหนลูกไหน ไหนเฮ้ยสวยไหม ดอกไม้สวยๆครับผม งามงามพี่น้อง มาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆมันงามอีหลีเด้อพี่น้อง ดูดอกไม้สวยๆ สองขอบทางงามมากเลยเพื่อนๆ ดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆอากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆ อากาศสด งาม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  อย่าฝ่าเบื่อเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่าเบื่อเด้ออย่าฝ่าเบื่อน้องไอติมกับยายหนูเด้อพี่น้องจ้า ดอกไม้สวยไหม สวยไหมดอกไม้สวยหรือเปล่า สวยไหมดอกไม้สวยไหม สองขอบทางงามมากเลยเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะ เดินชม สวยงามค่ะพี่น้อง ดอกไม้สวยไหม สวยไหมดอกไม้สวยหรือเปล่า สวยไหมดอกไม้สวยไหม ยายหนูพาน้องไอติมมาเที่ยวนะคะ พาน้องไอติมมาเที่ยวจ้าเอ๋สวัสดีเพื่อนๆก่อนสวัสดีเพื่อนๆก่อนเร็วเข้า น้องไอติมมาเที่ยวนะ ไปกันเลย ไปกันเลยนะน้องไอติม สวยไหมคะเพื่อนๆยายหนูพาน้องไอติมมาเที่ยวนะคะ พาน้องไอติมมาเที่ยวจ้าเอ๋สวัสดีเพื่อนๆก่อนสวัสดีเพื่อนๆก่อนเร็วเข้า น้องไอติมมาเที่ยวนะไปกันเลย ไปกันเลยนะน้องไอติม สวยไหมคะเพื่อนๆไปกันเลย ไปกันเลยนะน้องไอติม สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลย ฝากกันไล่ สวยงามมากเลยนะคะ เดินชม สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามมากเลยนะคะ เดินชม สวยงามค่ะพี่น้อง เห็นไหม ฝ่าคือไล่เห็ดเนาะเห็ดสิเกิดบ่เนาะ ฝนก็บ่ตกเลยพี่น้อง เขาบอกว่าน้ำเซก็ ลด ยายหนูก็ค่ะ เดินเล่นดูดอกไม้สวยๆค่ะ งามบ่พี่น้อง ไปกันเลย ไปกันเลยนะน้องไอติม สวยไหมคะเพื่อนๆ ดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆอากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆ อากาศสด สองขอบทางงามมากเลยเพื่อนๆ ดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆอากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆ อากาศสด ดอกไม้สวยๆครับผม งามงามพี่น้อง เห็ดได้เห็ดสิเกิดบ่ไอติม หรือว่าเห็ดอีหยังเกิดเนาะฝนบ่ตกเห็ดสิเกิดเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลย ฝ่ากระไล่ฝ่าคือไล่เห็ดเนาะเห็ดสิเกิดบ่เนาะ ฝนก็บ่ตกเลยพี่น้อง เขาบอกว่าน้ำเซก็ ลด ยายหนูก็คนเอาไปเบิ่ง เพื่อน ฝ่าขึ้นไล่ฮะไหนไหนลูกไหน ไหนเฮ้ยสวยไหม ดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆอากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆ อากาศสด ดอกไม้สวยๆครับผม งามงามพี่น้อง ดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆอากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆ อากาศสดค่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม ดูดอกไม้สวยๆไปก่อนเด้ออย่าเพิ่งเบื่อค่ะ ฝ่าคือไล่เห็ดเนาะเห็ดสิเกิดบ่เนาะ ฝนก็บ่ตกเลยพี่น้อง เขาบอกว่าน้ำเซก็ ลด ยายหนูก็คนดอกไม้สวยไหม สวยไหมดอกไม้สวยหรือเปล่า สวยไหมดอกไม้สวยไหม ดูดอกไม้สวยๆ ไปกันเลย ไปกันเลยนะน้องไอติม สวยไหมคะเพื่อนๆ มาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆมันงามอีดีเด้พี่น้อง ค่ะ เดินเล่นดูดอกไม้สวยๆค่ะ ห้ามมาพี่น้อง ตื่นนั่งดีๆไอติมนั่งดีๆลูก ไอติมนั่งดีๆนั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆเออ นั่งดีๆครับผม สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลย ฝากกันไล่ ยายหนูพาน้องไอติมมาเที่ยวนะคะ พาน้องไอติมมาเที่ยวจ้าเอ๊ะสวัสดีเพื่อนๆก่อนสวัสดีเพื่อนๆก่อนเร็วเข้า น้องไอติมมาเที่ยวนะ ดอกไม้สวยไหม สวยไหมดอกไม้